อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องรถไถโซนบ้านนอกครับ อ่ะ มาดูครับวันนี้ทีมงานเราจอดทำไมกันเอ่ย รถมารอแล้วครับ เจ้า sk ศูนย์สี่ห้า ของเราเป็นอะไรอีก
ถามช่างว่าต้องเปลี่ยนอะไรมั้ง
นี่ครับ มาดูกันครับว่า ทีมงานของเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ดูช่างใหญ่ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ด้านบน
นี่ครับ ถอด
เลิกขับแมคโครแล้วจะจะ
ถอดปั๊มทำไมเอ่ย
เป็นช่างประจำทีมงานแล้ว
เอารถไปไหนครับ
รถสตาร์ทไม่ติดครับ
อ๋อ
คุณย่าเหนื่อยแล้ว
อ๋อ สงสัยบุญอยากเข้าบ้านแล้วครับ นอนนามาหลายวันแล้ว
ดูทีมงานเขาได้อะไรฝั่งนู้น
โอ้ทีมงานฝั่งนี้ได้อะไรกินเนี่ย มาดูกันครับ โอ้เสียกุ้งทำอะไรเอ่ย
สุดท้ายใช่ใช่ก็
โน โอ้ทีมงานได้ ใส่นะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าทีมช่างเขาทำอะไร นี่ครับ ลุงครับ
มาตั้งแต่ตีห้า
มาตั้งแต่ตีห้าครับตัวเรงประจำทีมงานครับ
ตีห้ามานอน
คันนี้เนี่ยดินหนืดหนืดเอาเขาไม่อยู่นะแต่ถ้าตำรวจเอาเขาอยู่ครับ คันนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพามาชมข้างบนครับว่า เสียแต้มของเราทำอะไรเอ่ย
เราจะถอดได้ไหมครับ
อ่ะเป็นไรครับช่าง รถ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ
มันมีอะไรขัดเนี่ย
มันมันหมุนตาม
มันตามมีอะไรขัด ขัดยังไงได้วะ
จะปรุง
น่าจะ
เดี๋ยว
สตาร์ทไม่ติดครับไฟวินเป็นไรหรือเปล่า
ไปบินสวรรค์คน
มันไม่มีรู
เห็นเจ้ามาร์คทรีอยู่บ้านไม่ได้ครับอยากไปบ้านตามเจ้ามาร์คทรีครับ นี่ครับคนขับครับเปาโลครับ รถดำก็มารอแล้วครับ
เมื่ออันนี้ตะวันรุ่งใดเนอะ
นี่ยังมาไม่หมดนะครับ
ហើយតែញូយកដេកយើងមកទាំងអស់មកងាត់ដាក់ ខាត់ទៅលើណា
คันนงลูกยางเลยนี่จ้ะ
หน่อยขัดลงไปเลย
ช่วยยั่วนี่ยก ฟังดูว่าไปจืนเนอะ
นี่ครับนายช่างเราก็ กำลังหาเหล็กขัดนะ
เอฟซีว่าไงครับ คุณย่าเหนื่อยแล้วต้องเปลี่ยนไฟวินหน่อย
คนขับบอกคุณย่าเหนื่อยครับ ต้องเปลี่ยนไฟวินก่อน
โดนรุมหลายวันแล้ว
อืม นี่ครับคนขับบอกโดนรุมรายวันครับ
แต่เข้าบ้าน
คนขับบอกโดนรุมรายวันแล้วจะเป็นไข้ครับ
แต่จุด
ติดมือ
นี่ครับ ก็หน้างานครับประมาณนี้เลยครับ
เอาไหม
ที่มันก็ไม่แน่นนะเดี๋ยวหมุนตามอยู่เนาะ
ทีมงานเขาได้อะไรกัน
ทีมงานฝั่งนู้นก็กำลังย่างเนื้อย่างอะไรกันนะครับ
โอ้ยเยอะไปจุดจุดลงไปก่อน
นี่ครับ มาดูนายช่างกันต่อครับ
คาเรพันหนึ่งครับ
นายช่างบอก
สนใจติดต่อได้
คาเรงวันละเมาครับ
วันละ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ้หมุนได้แล้วครับ นี่ครับเจ้า ซูโม่ของเรา โลเหมือนเดิมครับ คนขับก็ตัวตึงครับประมาณนี้นะครับ
ตัวตึงหัวหน้านะนี่ตัวตึง
หัวหน้าใหญ่ของทีมงานครับ
สั่งหยุดแล้วหัวหน้าสั่ง
ตรงไหนไม่กล้าลงครับบอกเขาเลยครับเขาลงจัดให้ครับ หนืดไม่กลัวกลัวไม่หนืดครับ นี่ครับ
เกิดเหตุเลย
สภาพก็จะโบรโบรหน่อยครับไม่ได้เข้าบ้านครับ
ไม่ค่อย
นี่แหละครับรถใช้งานครับรถไม่มีงวดครับจะสวยมารถมีงวดได้ไงครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว ไปเติมความทีมงาน
เดี๋ยวเราพาลงไปดูทีมงานข้างล่างกันต่อครับ
โอ้ย กำลังกินหมูยังไงกินหมู
อ๋อนี่ก็เจ้ารถใหม่ของเราครับ
เดี๋ยวบอลดูดักบัตเนี่ย
โอ้สีสวยมาก
บอลดูดักบัตเนี่ยเอ้ยเจ๋ง
นี่ครับเจ้าของรถครับเสียบอยครับ ตึงจริงครับ ทีมงานก็กินข้าวแล้วครับ
ง่ายเลย ง่ายเลย
จะพามาชมเจ้าดีกาครับ โอ้โหวนสุดจริงครับคันนี้ นี่ครับ โอ้โหวนลิดเต็มเลยนะ นี่ครับ อีกคันครับ
เนี่ยดับเบิลซีเลยเลย
เครื่อง จี โอ แปด ซี ครับ มาดูเครื่องเขาครับโอ้เครื่อง กริบมากครับ อื้อหือ ตอนนี้รถมารอ
ตอนนี้ยี่สิบคนดู
หกคันแล้วครับ
ขึ้นมาอีกสองคนแล้ว อีกสองคนดูเลยครับ
นี่ยังมาไม่ครบนะครับ เจ้านายยักษ์ของเรา โอ้คันนี้ก็วนโหดเหมือนกันครับ โทนี่เปรตเปรตเลยครับคันนี้ โอ้เดิน สุดจริงครับเครื่องร้อยเก้าห้าครับคันนี้ ตัวนี้ก็ เจ้า เจ็ด อี ของเรา นี่ครับ โอ้ สุดจริงครับ
ដាក់ក្រែកគឺជីបក្រែកហ្នឹង
ដាក់បែបមើលបែប បែបមួយ ប្រមាណ មួយប្រ
อ่ะก็ ลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้
រស្នំ អឺស្កេត
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยครับ สวัสดีครับ